มันพฤติไม่เอาไม่ร้อยเมียร่วงจริง เมียน้อยกันได้ นอนบ้านเมียน้อยอ้อมระว่าจักป้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อย บ้านเมียร่วงไงเรากูไปยืนเลยแต่ว่าจักป้าหนวดเอากับตีนอ๋อ มาไม้แควบจากกับรำโอ้ เมียล่วงมึงเออ บ้านเมียน้อยหน้าไป ขนาดว่าเราไปแบบเหนื่อยหิวไปนี่ไปตึงไม่จะไปกินข้าวมันแรงจนเอ็มปนคอยเมียน้อยเนี่ย ป้าน้องจ๋าน้องอุ้งข้าวอะไรยังไงน้อง
อ๋อน้องไม่ใช่รู้ว่าผีมาใจผีไม่โทรบอกน้องก่อนนะคะ จริงๆน้องในอุ้มข้าวไว้ท่าพี่อย่ามาแบบนี้ทีหลังพี่โทรบอกน้องกันนะคะ นะนะทีรักนะ
จึงกินใจแล้วข้าวซอยใกล้จองแล้วนะอ๋อ ป้างก็ลาวล่ะ เหลืองเปรต หอมน่ารักไปหน่อยน่าเนื้อ ก็ได้แจ้ง
เดี๋ยวพี่รอแป๊บเดียวนะน้องไปกดข้าว อุ้มข้าวให้กินนะคะ
จูบกูติ้งไปอุ้งข้าวแทรกแทรกแทรก
พี่ขาระว่างข้าวสุกเดี๋ยวกินน้ำส้มคั้นก่อนนะคะ
นี่นำจมมันก็ว่านในเมียกันตาว่านเดี๋ยวกูนำตันขึ้นร่องรอยว่า รอยเป็นเบาหวานอ๋อ ไม่ตายโหงจะกับเมียน้อยกับบุญแล้ว ดูแลดีดูแลดีเมียน้อยก็น่ารักให้กินน้ำส้มคั้นเลยตึงเอาข้าวมาให้กินไปบ้านเมียล่วงหัวอุ้งข้าวแล้วน้อง ไปหามาแดกเรื่องไหนเปรต หาเขาใกล้ลุยไม่มาแดกเรื่องไหนกูจะจำกล่าวเปรตนะไปอ่ะ ว่าไปอุ้งข้าวตีตีวิ่งปลูดเมียเออไปตึงจอกจานจอกจานเสร็จแล้วน้ำจะได้ใจ น้ำไม่ใจมาตึงกดหม้อเลยตัวอยู่ปอกแป๊กปอกแป๊กมันกลัวตอก เมียล่วงเออ หัวน้อยระวังข้าวอีจุกน้ำส้มคั้นยังมั่งเออเมียว่าเพื่อน้ำส้มข้ายังแดกปลาจ้ะโอ้ มันหมุยก้าแล้วเมียมึงเออกี่ได้กูรับเรือนพื้น ให้ได้แต่เราอีไต แต่กูไม่คบเลย เมียเนอเมียล่วงแล้วเปรตจริง ได้ บ้านเมียน้อยนะไปเปิดเลยตู้เย็นเลยใจมันจืดดู ตู้เย็นคอยตู้เย็นบ้านเมียน้อยเนี่ย เปิดตู้เย็นบ้านเมียน้อยเปิดปั๊บจะพบลูกเชอรี่ อ่า ตู้เย็นเมียหลวงก็ยังเชอรี่แต่ว่าโอ้ย
อ๋อ
คลุกไปใจไว้เมือกี่ไต
ไอ้หนุ่มแรงแล้วก็ตายจริงเหรอ ร้อยร้อยปีนู่นนะตัวเย็นเมียน้อย
อ๋อร้อยปีแล้วตู้เย็นเมียน้อยเปิดปั๊บพบลูกเชอรี่ กาแฟเบอร์ดี ชาเขียวโออิชิ น้ำดื่มเป๊ปซี่ เป็ดดีกรีแช่ไว้ให้ปอมมึง ไก่มันกินละเป็ดดีกรี บายไงกูกินอาหารนอก อาหารหมูไอ้เปรตเลิก
อ่านเคย
บาเม็ดเมืองนี่ไง ต่อเย็นเมียน้อยก็เครื่องบำรุงทุกขปาเป็นละ ส้มเกาหลี อันนี้ติดใจเว้ยใจเว้ยเนอะ เบียร์จริงซุปไก่แบรนด์รังนก เบียร์จริงปลาพองแห้งก้องดูแต่ที่บำรุงไปแล้วตัวเย็นเมียน้อยอ่ะตัวเย็นเมียร่วงรวยไรเปิดปอบแต่ใกล้เคยในตังเงินนวลควักไม่ออก กับ ต้านกล้วยตังดำอยู่คนอ๋อ ต้านกล้วยกับกล้วยเคยควักไม่ออกเออที่ปีเนี่ยยังโยเปลดอยู่ไปแล้ว ยังไม่พัฒนาเลยไม่พัฒนาเออ ด่าแต่กูนี่ด่าแต่มึงเออ
ป้าแม่ไม่กินจีกูดเราแดกข้าวบูดกันดีตายแล้วอัน
ป้าเราไปนั่งห้องอาหารมั้งไอ้จ้า กูว่าไปขึ้นรถ